มีผ้าลายใหม่เข้ามานะคะ ตัวนี้เป็นลายนกยูงนะคะ ตัวนี้นกยูงจะไม่ใหญ่มากใครที่ชอบนกยูงตัวไม่ใหญ่นะคะ ตัวนี้ได้เลยนะคะ มีมาแค่3สีนะคะ ตัวนี้ใครที่ชอบผ้ากว้างๆนะคะ ตัวนี้กว้างถึง2หลาครึ่งนะคะ หรือ2เมตร30เซนติเมตรกว้างมากเย็บริมมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ผ้าดีมากๆนะคะ ราคา250 บาทนะคะ แล้วเป็นสีที่สวยมากๆนะคะ สีแรกนะคะ เป็นครีมนะคะ สีครีมนะ ตัวนี้นะถ้าใครสั่งขอให้สั่งเป็นสีครีมนะคะ ราคา250 บาทนะคะ กว้าง2เมตร20 30เซนติเมตร2เมตร30นะคะ หรือ2หลาครึ่งนะ สวยมากเห็นไหมใส่กับเสื้อสีชมพูแบบของเปรี้ยวก็ได้นะ เห็นไหมปลายมันมีดอกมันมีสีชมพูอยู่ในผ้านะคะ สามารถแมทกันได้นะ เห็นไหม สวยเหมือนกันนะคะ กับสีชมพูนะ หรือเอาไปตัดเป็นเสื้อเป็นกระโปรงเป็นกางเกงได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีชมพูทับทิมนะคะ ตัวนี้นะ สีชมพูทับทิมนะ สีนี้นะคะ ผ้าเย็บริมมาแล้วนะคะ สามารถเอาไปนุ่งเองได้นะคะ ไม่ต้องตัดก็ได้นะคะ เย็บริมมาแล้วนะ กว้าง2เมตร30เซนติเมตรนะคะ สีนี้ถ้าใครสั่งเป็นสีทับทิมนะคะ สวยมากๆเลยสีทับทิมนะ ต่อไปนะคะ เป็นเขียวมิ้นท์นะ เป็นสีที่ขายดีมากๆนะคะ เขียวมิ้นท์นะ สวยมากเขียวมิ้นท์นะ ใครหาเขียวมิ้นท์อยู่สั่งได้เลยนะจ๊ะตัวนี้เห็นไหมแมทกับเสื้อชมพูก็ได้สวยมากๆเลยค่ะ ราคา250 บาท อย่าลืมดู EP หัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะคะ จะได้ผ้าที่ตรงปกตรงลายนะ อย่าลืมดูเบอร์โทรท้ายคลิปนะคะ จะมีเบอร์โทรถ้าใครติดต่อไม่ได้ไม่สามารถแชทได้นะคะ ก็โทรเข้ามาได้โทรโดยตรงโทรหาน้องเปรี้ยวได้เลยนะ ขอบคุณมากค่ะ